นะครับตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Last Stand นะครับวันนี้จะมาแจก Code สอง Code ใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะเอารวบรวม Code ที่เหมือนจะใช้ได้แล้วกันนะครับเอาเอาเป็นว่าเหมือนจะใช้ได้เป็นเว็บที่พี่ใช้อยู่นะครับเดี๋ยวแจกเป็น Code มาให้ว่า Code ไหนใช้ได้บ้างเนาะก่อนที่จะมีอัปเดตเข้ามานั่นเองเนาะอ่ะก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปส่ง spoil กันสักนิดนึงนะครับว่าเอ่อมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับมีอะไรเข้ามาบ้างคืออะไรวะ จะมีตัวอะไรเข้ามาบ้างแล้วกันนะครับเอาจริงก็เขาได้ spoil ไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเอาจริงเขาก็ spoil ไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวมาพาไปส่งให้ดูใหม่นั่นเองเนาะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับวันนี้น่าจะลงสองคลิปจะลงเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปที่ปรับสมดุลนะครับตอนนี้มีการปรับสมดุลของ passive ตัวละครแล้วนั่นเองนะครับก็จะเป็นพวก อวตาร Overlord อะไรพวกนี้นะครับบอกเลยว่าข้อมูลนี้สำคัญมากนะครับเดี๋ยวทำให้ทีหลังเนาะก็เอาเป็นว่าเอาคลิปนี้ก่อนนะครับก็คือแจก Code เนาะแล้วก็รวม Code ที่ใช้ได้แล้วจะพาไปส่ง spoil สักนิดหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างนั่นเองเนาะอ่ะนี่นะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นหน้า Discord มาให้ดูแล้วกันนะครับจะได้ดูกันง่ายๆเนาะปึ๊บอ่ะนี่เลยนะครับอ่ะตอนนี้นะครับอ่าไม่ใช่ตอนนี้สิเมื่อประมาณต้นต้นเดือนนี้นะครับอ่ะต้นเดือนนี้เนี่ยเอาจริงมันจะเป็น patch เอาจริงอัปเดตที่อยู่ตอนนี้เอาเรียกนี้แล้วกันนะครับอัปเดตที่อยู่ตอนนี้ควรจะเป็น patch ของ One Punch Man แต่ว่าทีนี้มีทีมงานของ ยู ที ดี เขาย้ายมาเขาก็เลยเพิ่มเป็น patch ของ Portal มาก่อนเนาะอ่ะนี่นะครับอาจจะปูพื้นฐานเพื่อที่จะมีอีเวนต์ให้เราไว้เล่นในอนาคตนี่เนาะอ่ะนี่เลยนะครับอย่างที่เราเห็นเลยก็คือตรงนี้มี sneak ให้เราเห็นว่าจะมีเป็น story ใหม่มานั่นเองนะครับน่าจะเป็นของ One Punch Man เนาะนี่จะมีทางหักโค้งที่เราเห็นกันเลยนะตรงนี้นะครับอ่ะนี่เป็น sneak peek แต่เมื่อต้นเดือนแล้วอันนี้น่าจะหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วเนาะอ่ะก็จะมี spoil มาเรื่อยๆจนมีจีนอเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็มีคลิปนี้ขึ้นมานะสำหรับช่วงกลางเดือนเนาะก็คือเจ้าไซตามะในร่าง อีโวหรือว่าร่างพิเศษร่าง Serious Mode แล้วกันนะครับอ่ะนี่ร่างต่อยอุกกาบาตโคตรเท่นะนี่นะครับ ก็แปลว่าในอนาในอัปเดตหน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะต้องมีเป็นเจ้าไซตามะเข้ามานั่นเองนะครับอ่ะนี่เลยหลังจากนั้นเขาก็จะมีอัปเดตยูตะเข้ามาแทนนะครับจากที่จะอัพ story กลายเป็นอัปเดตยูตะไปเฉยเลยนะครับนี่เลย อ่ะแล้วก็ตรงนี้มี spoil อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าบูมานั่นเองนะครับเอาจริงเหมือนจะมาในอัปเดตอยู่ตอนที่อยู่ตอนนี้แต่ว่าเขาเลื่อนไปอัปเดตหน้านั่นเองเนาะอ่านี่นะครับอ่า New Celestial coming this next update ก็คืออัปเดตหน้า นี่นะก็คือ patch One Punch Man ก็น่าจะมีหลายตัวที่ไม่ใช่ One Punch Man อย่างเดียวนะครับแล้วก็ sneak ล่าสุดเมื่อตอนเก้าโมงเช้าวันนี้ก็คือเป็นเจ้า หุ่นกระป๋องเมทัลไนท์นั่นเองนะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้เนาะใน announcement ในปกของคนที่ไลฟ์นะครับหรือว่าเจ้าของเกมนี้เขาก็มีเป็น spoil เป็นเจ้าทัตสึมากิมาด้วยนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็แปลว่า ทัตสึมากิก็อาจจะเข้ามาด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ Code นะครับถ้าใครใช้ไม่ได้ลองเข้าเซิร์ฟวีดูถ้ายังใช้ไม่ได้อยู่แสดงว่าเราเคยใช้ไปแล้วไม่ก็โค้ดนั้นหมดอายุแล้วนั่นเองนะครับนี่บอกไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเว็บที่พี่เอามาก็เป็นเว็บที่พี่ใช้อยู่ประจำนะครับอ่ะที่มันมันตรงนะครับมันตรงว่าเอ้ยอันนี้หมดหรืออันนี้หมดแล้วหรืออันนั้นหมดหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาแจก Code เนาะเดี๋ยวในคลิปหน้ามาพูดถึงเทคนิคที่เขาปรับสมดุลมาเลยแล้วกันอ่ะอ่ะนี่พวกนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้น่าจะมีผลแล้วในเซิร์ฟวีนะครับที่เขาบอกเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวถ้ายังไงพี่จะมาสรุปว่าอ่าปรับสมดุลเรื่องของ skill อ่าไม่ใช่ skill สิเรียกเทคนิค passive หรือว่า trait อ่ะแล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมื่อดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ